ค่ะสวัสดีค่ะช่องวิถีชาวสวน channel นะคะมื้อนี้แม่นาสิพาไปดำนาโดยไม้ดำนาจ้า จ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกแม่นาจะให้เบิ่งนะคะไม้ดำนาที่แม่นาทำเองจ้าอันนี้ มันสิเป็นงามจังสิเอาแป๊บท่อแป๊บท่อ pvc เนี่ยแหละค่ะเฮ็ดนะคะ อันนี้ค่ะเดี๋ยวแม่นาสิสาธิตวิธีการเฮ็ดนะคะเนาะ เฮาก็จังสิไปเฮ็ด ลง ดำนาอีหลีเนาะค่ะเนาะนี่ จะเป็นลักษณะนี้นะคะนี่ยัดเข้าไปเลยค่ะเมื่อเฮาสิดัน ดันจังสีนะคะ นี่ มันสิเป็นจังสีค่ะ แล้วก็หงายขึ้นมาแล้วก็เสียบลงขี้ดินเลยนะคะนี่ ง่ายๆจ้า อันนี้ค่ะ จ้าเดี๋ยวแม่นาสิพาไป ชมในไฮ่นาเลยนะคะว่า แม่นาสิเฮ็ดเร็วบ่สิเฮ็ดช้านะคะ จ้า ชมมาเลยค่ะ ข้อดีของไม้ดำนานะคะคือ เฮาดำไปแล้วเฮาบ่ต้องปวดหลังปวดเอวนะคะ ค่ะนี่แม่นาทดลองเองแล้วค่ะ ว่า บ่ต้องก้มค่ะคือว่าจับแล้วแทงเลยค่ะ บ่ได้ยาก จังสีเลยแทงเลยแทง แทงแล้วก็จับปั๊บจับปั๊บคือเฮาดำนานี่แหละวิธีจับก็คือเฮาจับ ดำนาธรรมดานะเพียงแต่เอานี่ยัด เข้าไป ซื่อๆนะคะนี่ แล้วก็แทงเลยจ้ะ ค่ะ ที่แม่นาจะเฮ็ดเบิ่งนะคะแล้วอันนี้ก็แล้วแต่ คนมักน้อยมักหลายถ้ามักหลายเฮาก็ยัดใส่หลายค่ะถ้ามักน้อยเฮาก็ ยัดใส่น้อยค่ะนี่ สิเป็นจังซี่ก็ได้ค่ะ แล้วสิเอาหลายจังซี่ก็ได้นะคะนี่ นี่จ้า ค่ะมื้อนี้แม่นาก็ดำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จ้ามื้อนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่นาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ